รอบนี้ยายเมียนของเราไม่ธรรมดาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะยายเมียนนี่นะเกาะติดกับคุณเปิ้ลสิริพรนั่นเองพาไปกระทบไหล่ดาราฮอลลีวูดอย่างพี่จาพนมค่ะ ไปกันที่วัด แสนสุขารามนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ซึ่งที่นั่นนี่นะเขาก็จะมีการจัดพิธีถวายพระประธานให้กับทางวัดด้วย บอกเลยว่างานนี้นอกจากจะเจอกับพี่จาพนมแล้วก็ยังจะมีเหล่าดาราคนดังตบเท้ากันไปเพียบเลยจะมีใครบ้างตามยายเมียนของเราไปดีกว่าค่ะ
คุณเปิ้ลสิริพรพรหมเดชวัฒนาพร้อมครอบครัวและญาติบุญได้ร่วมทำพิธีถวายพระประธานพระพุทธเมตตาหินหยกแกะสลักขนาดหน้าตัก 59 นิ้วแก่วัดแสนสุขารามตำบลเทิดไทยอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดทั้งพิธีพุทธพิธีพราหมณ์นอกจากนั้นยังมีดาราระดับฮอลลีวูดโทนี่จาหรือว่าจาพนมท็อปจรนพระเอกใจบุญมาร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้ช่วงเช้าชาวบ้านร่วมกันตักบาตรถวายพระทหารเช้าทั้งข้าวหวานเห็นรอยยิ้มอันชื่นบานแถมออกโรงทานอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันทั่วหน้าเจ้าค่ะท่านผู้ชม
ว่าศาสนาอยู่ได้ก็เพราะญาติโยมถ้าขาดญาติโยมแล้ววัดก็อยู่ไม่ได้
แถวร้อยเอ็ดไม่มีพระหินเราก็พอมีศรัทธาเราก็แนะนำให้โยมเปิ้ลนี่แหละ
สำเร็จลุล่วงค่ะรู้สึกปลื้มปิติ
พระรูปนี้มีความพิเศษมีเทวดาปกปักรักษาตามความเชื่อของทางพิธีพราหมณ์และพิธีพุทธด้วยเนาะ
ถือว่าเป็นบุญวาสนาน้อมจิตน้อมใจก็ถือว่าอนุโมทนาบุญก็ได้บุญด้วยกันขอให้ได้บุญด้วยกันนะครับ
สวยงามมากจริงครับ
ใช่สวยมากครับสาธุครับ
ก็อนุโมทนากับเจ้าภาพญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยกันก็อนุโมทนาด้วยนะทุกท่านทุกคน
หินที่สวยจากพม่านะครับเป็นหินหยกวันนี้คุณเปิ้ลบอกว่าปลื้มใจกับญาติบุญญาติศรัทธาต้องกราบขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมบุญครั้งนี้ด้วยกัน
ขอให้เจริญรุ่งเรืองให้สำเร็จทุกประการเถิด
สาธุสาธุ
สาธุ